เคยผ่าน
อะผมอะไม่ได้ห่างจากเรื่องคู่จิ้นเลยนะเพราะว่าน้องๆที่ผมสนิทอะเป็นคู่จิ้นกันหมด
อืม อืม
ไอเตอย่างเงี้ย อัพ ก้าวอัพ
ก้าวอัพ
ใช่ปะเต ตุนแม็กเงี้ยผมโอ้พวกนี้ผมจักหมดอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า
ตูนแม็ก เออ เออ สัก
ไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลตัวอะไรอย่างเงี้ยแค่ว่าวันหนึ่งมันมาถึงวันจุดที่เราก็มาทำงาน
อืม มาทำงานตรงนี้
ตรงนี้อะไรเงี้ยเฉยๆอะครับก็เลยไม่ได้รู้สึกแบบอุ๊ยตื่นเต้นจังเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เห็นมาหมดแล้วว่าแบบ
เออ เออ อืม
มันมีแบบ ธรรมชาติเป็นยังไงรูปแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
เออถ้าสักหนึ่งคู่ที่เราแบบว่าเอออยากจะแบบพูดถึงคู่เนี้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่พัดอ่า
อ๋อถ้าอย่างผมสนิท
สนิท
อย่างผมสนิทได้เป็นเตนิวละกันเออเห็นมาตั้งหลายปีใช่อย่างนิวก็เจอมาตั้งแต่แบบ
เตนิว อืม
เขายังไม่ได้เป็นจิ้นกันเลยอ่ะเออจนวันหนึ่งมันมาเป็นจิ้นกันเราก็แบบเราก็เคยถามนะ
อืม
มันจิ้นกันยังไงวะแบบ <laughs> มันเป็นเพื่อนกันอยู่ไม่ใช่เหรอวะแล้วเขาอะไรยังไง
มาแสดงกันเจ้าจิ้น
เออก็เลยทำให้รู้ว่าเออจริงๆมันก็จิ้นมันก็มีในหลายรูปแบบนะความเป็นเพื่อน
เออ
ความเป็นแบบพี่น้องหรืออะไรเงี้ยมันมากกว่าการแบบเป็นแค่คู่รักไปแล้ว
เออ อืมแล้วสมัยนี้มันก็แบบเปิดกว้างอะไรเนาะพวกแบบวายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ครับผม